สวัสดีค่ะนักศึกษาแพทย์ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของการให้ nutrition support ใน newborn นะคะ ซึ่งการให้โภชนาการใน newborn เนี่ย เราจะแบ่งเป็น enteral nutrition ก็คือการให้อาหารทางลำไส้ แล้วก็ parenteral nutrition ก็คือการให้อาหารทางเส้นเลือดนะคะ คราวนี้เรามาดูเรื่องแรกก่อนก็คือ enteral nutrition สำหรับ newborn ซึ่งแน่นอนว่าอาหารที่สำคัญที่สุดและก็เหมาะสมที่สุดสำหรับเด็กก็คือ breast milk ก็คือการให้นมมารดา แต่ในความเป็นจริงหลาย ๆ ครั้ง เราจะพบว่าในบางครั้ง newborn อาจจะมีภาวะเจ็บป่วย หรือมีความที่ยังไม่พร้อมในการรับอาหาร เรามีหลักการในการประเมินผู้ป่วยทางด้านโภชนาการอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ 1. เราประเมินเรื่องของ nutritional status ดูว่ามีภาวะในการขาดอาหารหรือเปล่า ถ้าเด็กไม่มีภาวะขาดอาหารใด ๆ ไม่มี sign ของ volume loss การที่เราให้ volume ก็จะให้ตามเรื่องของ maintenance requirement แต่ถ้าเกิดเด็กมีภาวะที่มีเรื่องของภาวะขาด volume เราจะให้ maintenance requirement ร่วมกับให้ supplement ในส่วนที่เขาขาดหรือเป็น deficit นั่นเอง อันดับ 2 ที่เราจะประเมินเราประเมินเรื่องของ GI function ประเมินว่า GI function สามารถ normal function ได้หรือเปล่า ถ้า GI function normal เราจะแบ่งว่าคนไข้สามารถกินทางปากได้ไหม ถ้าคนไข้กินทางปากได้ เราก็จะให้ oral feeding แต่ในกรณีที่คนไข้มี normal GI function แต่ไม่สามารถกินทางปากได้ เราก็จะพิจารณาที่จะให้เป็น tube feeding แทน ในการให้ tube feeding เราก็จะแบ่งเป็นให้เป็นแบบ short term หรือให้เป็นแบบ long term ถ้าให้ short term ในระยะเวลาสั้นๆ เราก็จะให้เป็น orogastric tube หรือ nasogastric tube แต่ถ้าเกิดในกรณีที่เราต้องให้อาหารทาง tube ที่เป็น long term เราก็จะให้เป็น gastrostomy เป็นต้น ในกรณีที่ GI function ไม่ฟังก์ชันไม่สามารถที่จะให้อาหารได้ เราจะพิจารณาในการให้ parenteral nutrition ซึ่งการให้ parenteral nutrition นั้น เราก็จะแบ่งเป็นจะให้เป็นแบบ short term ก็คือน้อยกว่า 7 วัน หรือจะให้นานเกินกว่า 7 วัน ถ้าน้อยเกินกว่า 7 วันเนี่ย เราจะพิจารณาเป็น parenteral nutrition แต่ถ้าจะให้นานเกิน 7 วัน ก็ขอแนะนำให้เป็น central parenteral nutrition คราวนี้เรื่องของ enteral feeding เราจะให้ volume หรือให้พลังงานและแคลอรี่อย่างไรบ้าง ในเด็กที่เป็นทารกแรกเกิดที่เป็นทารกคลอดตามกำหนดนะคะ หรือเป็นเด็ก term infant เราจะให้พลังงาน 110 กิโลแคลอรี่ per กิโล per day ในขณะที่เป็น preterm ต้องการพลังงานที่สูงกว่า คือ 120-140 กิโลแคลอรี่ per กิโล per day เราจะเริ่มเมื่อไหร่ เริ่มทันที as soon as possible ค่ะ แล้วเราจะเริ่มต้นอย่างไร ถ้าเป็นเด็ก newborn หรือเป็นเด็ก preterm เราจะเริ่มต้นด้วย minimal enteral feeding คือ 10-20 มิลลิลิตร per kilo per day แล้วก็พิจารณาว่าจะให้เป็น oral feeding หรือเป็น tube feeding ตามที่เราตัดสินใจนะคะ ในการประเมินคนไข้เรา Type ของ formula แน่นอนว่าดีที่สุดก็คือ breast milk เนื่องจากในสิ่งที่นมแม่มีและนมอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใด ๆ ไม่มีนั่นก็คือ enteromammary immune system ซึ่งจะช่วยในการพัฒนาเรื่องของ visual acuity เรื่องของสายตา พัฒนาการเรื่องของสมองหรือ cognitive development นะคะ แล้วคนไข้ก็จะได้ bonding กับแม่ด้วย ในเรื่องของการให้นมแม่นั้นมีสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งก็คือว่านมแม่เหมือนเป็น tailor-made ค่ะ ถ้าคุณแม่คลอดเป็นทารกคลอดก่อนกำหนด นมแม่นั้นคุณสมบัติก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็น preterm breast milk ไปด้วย เช่นเดียวกัน สารอาหารจะมากกว่าใน term breast milk เพื่อจะให้เหมาะสำหรับเด็กนะคะ ในกรณีที่ไม่สามารถให้นมแม่ได้ เราก็พิจารณาให้เป็น formula ซึ่ง formula เราก็จะมีชนิดที่เป็นทั้ง premature formula สำหรับเด็กทารกก่อนกำหนด มี post discharge formula สำหรับเด็กที่รอเจริญเติบโต แล้วก็มี infant formula สำหรับเด็กทารกแรกเกิดที่เป็นเด็กครบตามกำหนดค่ะ Method เราจะให้อาหารอย่างไรขึ้นกับอายุครรภ์หรือ GA นะคะ แล้วก็ภาวะการเจ็บป่วยของเด็ก ซึ่งเราก็ต้องมารู้เรื่องของ physiologic reflex ว่า reflex ของเด็กเราเด็กเริ่มมี sucking reflex หรือการดูดเนี่ยตั้งแต่ GA 11 week นั่นก็คือตั้งแต่อยู่ในครรภ์แม่เด็กเริ่มดูดได้แล้วค่ะ แต่ในแง่ของการ swallowing reflex เด็กจะมี swallowing reflex ที่ GA 24 week ในขณะที่การที่จะสามารถที่จะดูดและก็มีการกลืนที่สัมพันธ์กันนั้น หรือเป็น suck swallowing coordination เด็กจะมีความพร้อมเมื่อ GA ตั้งแต่ 32 week ถึง 34 week เป็นต้นไปค่ะ เพราะฉะนั้น method of feeding ก็คือถ้าเด็กสามารถดูดเองได้ เป็นเด็กที่ครบกำหนด สุขภาพแข็งแรงไม่เหนื่อย เราก็จะให้ทารกดูดเอง ในกรณีที่เขายังดูเหนื่อย หรือต้องการการป้อนช่วย เราอาจจะป้อนช่วยชนิดที่เป็นหยดหรือเป็น dropper หรือใช้เป็น spoon feeding หรือเป็น cup feeding เป็นต้น แต่ในกรณีที่น้องไม่สามารถดูดเองได้ เราก็พิจารณาให้เป็น tube feeding ซึ่งจะเหมาะในกรณีที่เด็กมีภาวะหายใจเหนื่อยหอบ อัตราการหายใจเกิน 60 ครั้งต่อนาที หรือเด็กยังมีภาวะดูดกลืนที่บกพร่อง เช่นยังมี suck swallowing incoordination เช่นเป็นเด็กที่ preterm มากๆ GA น้อยกว่า 32 week หรือเด็กยังมีภาวะเหนื่อยหรือเขียวขณะดูด เมื่อออกแรงในการดูดและทำให้เด็กที่นี่เขาไม่ stable แล้วก็พิจารณาให้ tube feeding ไปก่อน หรือในเด็กที่ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ หรือมีความผิดปกติอย่างอื่นที่เป็นความผิดปกติแต่กำเนิด และมีผลต่อเรื่องของการ feeding เช่น cleft palate หรือ micrognathia เป็นต้นค่ะ วิธีการให้อาหารทางสายยาง เราอาจจะพิจารณาให้เป็น intermittent bolus feeding เป็นมื้อๆไป หรือจะเป็น continuous gavage feeding ก็คือให้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็จะพิจารณาให้นมทางสายเป็นหลักนะคะ ในเกณฑ์การประเมินเราจะประเมินอย่างไรว่าเด็กของเรารับอาหารได้ดี 1. น้ำหนักที่ลดลงที่เป็นช่วง physiologic weight loss เนี่ยต้องไม่เกินร้อยละ 15 หรือ 20 ในสัปดาห์แรก อันที่ 2 เด็กต้องเริ่มมี weight gain ค่ะ ก็คือ 20-30 กรัม per day ใน second week แล้วก็มี blood sugar ที่เหมาะสมก็คืออยู่ในช่วง 60-90 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรค่ะ แล้วก็ไม่มีอาการที่แสดงว่ารับนมไม่ได้ เช่น มีภาวะเหนื่อย มีหายใจลำบาก มีอาเจียน ท้องอืด หรือมีนมที่เหลือค้างมาก และได้รับพลังงานเพียงพอ และอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยในการสนับสนุนว่าเด็กได้รับการ feeding ที่เพียงพอ คือมีปริมาณปัสสาวะที่เหมาะสม ก็คือในวันแรก 0.5 มิลลิลิตรต่อกิโลต่อชั่วโมง และหลังจากนั้นเป็น 1-3 ซีซี per กิโลต่อชั่วโมงตามลำดับค่ะ เดี๋ยวเราต่อไปเราจะมาดูเรื่องของ parenteral nutrition กัน ขอบคุณค่ะ